ค่ะวันนี้นะคะก็จะนำเสนอภาษาถิ่นที่นำมาใช้ในโรงเรียนของเรานะคะ ก็ประกอบด้วยน้องๆดังนี้ค่ะ ก็จะมี 3 เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่ 1 ก็คือการสวัสดีตอนเช้าที่เราพบกันนะคะ เหตุการณ์ที่ 2 ก็คือการขอโทษกันเมื่อเราทำผิด แล้วก็เหตุการณ์ที่ 3 ก็คือการขอบคุณซึ่งกันและกันเมื่อเพื่อนให้ของที่เรายืมหรือว่าทำในสิ่งที่เราพอใจค่ะ ค่ะก็จะติดตามตอนต่อไปนะคะ
สวัสดีจ้าคุณติ๊ก
สวัสดีครับคุณแพร ขอโทษครับ ผมบ่ได้ตั้งใจครับ
บ่เป็นหยังเป็นหมู่กันให้อภัยกันได้
ขอบคุณครับ
มีใครมีดินสอให้เฮายืมบ่จ้า
ฉันมีจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า